นี่ก็เป็นองค์ที่ 34 นะครับครูบาอาจารย์ องค์นี้ก็เนื้อก็จะ น้ำตาลดำนะครับ สลับ แบบน้ำตาลเหลืองนิดๆนะครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลาน องค์ที่ 4 นี่ก็ดูสวยงาม ครับ ส่วนนูนส่วนอะไรโดนมักจะเงามันวับเหมือนกับเคลือบแลกเกอร์นะครับส่วนใหญ่ <laughs> ความเก่านะครับ จะเหมือนกับเคลือบแลกเกอร์เลยแล้วดูมันวับเลยนะครับ <laughs> ผมว่าเป็นแบบ ขนาดผมถ่ายกระดาษมานี่กระดาษผมถ่ายนี่เป็นกระดาษด้านนะครับผมจะไม่ใช้กระดาษมัน แต่ในองค์จริงของหลวงพ่อก็จะมันวับเหมือนกันนะครับ ตรงส่วนนูนตรงส่วนอะไรอะไรต่างๆจะมัน ซะส่วนใหญ่นะครับจะมันเหมือนส่วนใหญ่ <laughs> แต่มันของพระ เรียนแบบมันเหมือนกันแต่มันขัดใบตอง <laughs> สมเด็จเหมือนกันสมเด็จก็มันเหมือนกันสมเด็จมันแบบขัดใบตอง <laughs> ก็คงจะรู้กันดีเพราะเราอยู่ในวงการพระด้วยกัน ทำเนื้อพระนี่โหเก่งมากแต่ละคน <laughs> ผมถึงบอกว่าโห แบบของแท้ยังแบบยังเป็นพระเนื้อผงนี่ ดูแบบยากอยู่นะครับพระเนื้อผง เพราะการทำเนื้อเนี่ยใกล้เคียงครับ ดูยากอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นแต่พระแบบ เนื้อโลหะนี้ก็จะออกจะ ดูง่ายหน่อยอะไรเงี้ย ครับ ผมว่านะดูง่ายหน่อยครับ นี่ก็คือศูนย์พระ ARL นะครับครูอาจารย์ให้จับไปที่ความเก่าของเนื้อนะครับ เพราะฉะนั้นพระหลวงพ่อเงินทั้งหมดท่านลองไล่ดูเนื้อว่าความเก่าของเนื้อที่ผมลงไปเนี่ย ไม่ได้แตกต่างกันเลยนะครับครูอาจารย์เนื้อมันเก่ามากนะครับ เนื้อค่อนข้างจะเก่ามาก ครับ ผมถึงบอกว่าโหดูแบบ พิมพ์ทรงก็ได้ดูฟอร์มพระก็ได้แต่หลักๆขอให้ดูไปที่เนื้อความเก่าของเนื้อและธรรมชาติ นะครับ คาบไขอะไรต่างๆท่านจะเห็นว่า ดูไม่ยากเลยโดยเฉพาะ ผมถ่ายวิดีโอผมจะขยายให้ดูหลายๆเอก ผมว่าก็เลยดูแบบ ยังเป็นระเบียบดูดีแต่ถ้าพระ ทำเนื้อจะหยาบนะครับจะเลอะเทอะ จะดูแบบ ไม่แนบแน่นจะดูแบบเนื้อแบบเป็นรอยๆนะครับ เป็นแบบ ไม่ได้แบบเนียนติดแน่นเนื้อพระอะไรอย่างเงี้ย จะเป็นแบบเหมือนกับ ลอยๆอยู่บนเนื้อพระอะไร <laughs> หยาบๆแล้วจะลอยๆอยู่บนเนื้อพระไม่เหมือนกับพระเก่าโดยธรรมชาติจะแนบแน่น ติดกับเนื้อพระเลยครับ นี่คือคราบไขที่แตกต่างกัน ในระหว่างพระแท้ กับพระเลียนแบบท่านลองสังเกตดู จากพระ ที่ผมลงไปเนื้อจะแนบแน่น เนื้อจะเนียนเนื้อจะละเอียดและจะเป็นระเบียบ จะไม่เลอะเทอะนะครับนี่คือ หลักความจริงจาก ประสบการณ์ผ่านมา50กว่าปีครับ ผมว่ามันก็มีส่วนถูกต้องอยู่เยอะนะครับ จะผิดพลาดอะไรยังไงก็ต้องขอโทษด้วย นะครับครูบาอาจารย์แต่ว่าพูดตามความรู้สึกนะครับ ที่ตัวเองก็เคยผ่านในสนามพระมา ค่อนข้างจะไม่น้อยนะครับ50กว่าปีนี่ไม่น้อยหรอกครับครูบาอาจารย์ ถ้าจะพูดถึง ถ้าเฉลี่ยออกมาแล้วนี่ผมว่า พระที่สะสมมาที่ทั้งหมดเป็นพันพันองค์เนี่ยที่ผมสะสมไว้อยู่นี่มันยังน้อยกับประสบการณ์ที่ตัวเองอยู่ในวงการพระและก็ รักพระแล้วก็สะสมพระนะครับเพราะว่า จริงๆแล้ว อายุแบบก็ผ่านมาขนาดนี้ระยะการเล่นก็ยาวนานขนาดนี้ ผมว่าพระที่อยู่ในมือแท้ๆเนี่ยพันกว่าองค์นี่มันยังน้อยนะครับ <laughs> แต่ผมก็ไม่เคยนับว่าพระ ทั้งหมด มีกี่ เป็นหลักพันแต่ไม่รู้ว่ากี่พันองค์นะครับผมไม่ทราบจริงๆเพราะว่าผมก็เล่นแต่ไม่เคยได้แบบ ไปนั่งนับนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยแบบไม่รู้ว่าพระจริงๆผมมีอยู่เท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยถ่ายทอดถ่ายทำให้ท่านได้ดูแล้วก็จะดูรูปภาพก็กระจายอยู่ใน Facebook ของสุภาพคำทองจาก4 Facebook นะครับครูบาอาจารย์ ก็พยายามลงไว้แต่ตอน พ่อแม่ครูบาอาจารย์ทักท้วงมาอยากจะดูภาพก็ลงไว้บ้างแล้วครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดี